สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เราก็พามาชมต้นกุยช่ายนะคะ ต้นสวยๆเลย กุยช่ายหรือว่าผักแป้นนะคะ ที่เรานิยมกินเป็นเครื่องเคียงกับผัดไทยนะคะ หรือว่าเมนูยอดนิยมเลยก็คือ เอาไปทำกุยช่ายทอด กุยช่ายแป้งสดนะคะ นิยมทำเป็นส้มผักแป้นนะคะ หลากหลายเมนูกันเลยทีเดียวนะคะ ทางร้านมีแบ่งปันนะคะ ต้นพันธุ์กุยช่ายไว้จัดจำหน่ายนะคะ ให้ทุกท่านไปทดลองปลูกนะคะ นี่เลย เราจะตัดแต่งรากแล้วก็ใบของเขานะคะ แบบพร้อมปลูกเลยนะคะ แบบทดลองนะคะ ยี่สิบ ต้นขึ้นไปเลยนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ สินค้าพร้อมส่งเลยค่ะ ขุดสดใหม่ทุกวันเลย สนใจทักแชทมาได้เลยค่ะ